ความเห็นแก่ตัวเป็นกาลกิณีอย่างหนึ่งของชีวิต ใครมีความเห็นแก่ตัวมากๆ นักปราชญ์ท่านเรียกคนเช่นนั้นว่าเป็นผู้ชักนำเคราะห์กรรมเข้าสู่ชีวิตตัวเอง ความเห็นแก่ตัวนั้นเกิดจากกิเลสพื้นฐานชนิดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเฉพาะว่าอัตวาทุปาทาน อันแปลว่าความยึดติดถือมั่นในตัวตน คนเห็นแก่ตัวนั้นเพียรพยายามอยู่เสมอที่จะกวาดต้อนเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยหารู้ไม่ว่าในขณะที่เขาทำเช่นนั้น เขากำลังทำให้คนอื่นจงเกลียดจงชังตัวเอง ฉะนั้นใครก็ตามที่รักตัวเอง จึงไม่ควรเห็นแก่ตัว เพราะคนเห็นแก่ตัวก็คือคนที่ทำตัวให้ไม่น่ารักนั่นเอง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือความเห็นแก่ตัวคือความหมองมัวของชีวิต